ก็ผูกพันกันมากเพราะว่าเราแม่เป็น single mom เราก็คืออยู่กันสองคนอยู่แล้วตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็กิจกรรมที่ทำร่วมกันก็เยอะอยู่นะก็แทบทุกอย่างอะค่ะก็คือด้วยความที่ คุณแม่มีลูกตอนสาวๆอยู่เราก็เลยวัยใกล้กันเราก็เลยคล้ายๆเพื่อนกันมากกว่าที่จะแบบ เป็นแบบคุณแม่ที่แบบออเดอร์อะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นแบบชิลๆอยากทำอะไรทำฟรีสไตล์เนาะ
อือฮึประทับใจเขาที่ส่งเขาไปเรียนอยู่ออสเตรเลียอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เหมือนเอาตัวรอดได้อะไรได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบ เออแบบ แล้วก็เรียนจนจบแบบเกียรตินิยมอะไรเงี้ยที่นั่นค่ะซึ่งส่งเขาไปแล้วแม่ก็ไปไปกลับๆแล้วก็เอาคือเอาไปตั้งแต่เด็กมาก คือเอาไปตั้งแต่ คือไปที่นั่นอ่ะ เรียกว่าแบบไม่มีคนไทยไปเลยไปส่งเขาไปตั้งแต่อายุ18ปี ใช่แล้วก็ปล่อยให้เขาอยู่ที่นั่นแล้วก็แม่บินไปบินกลับก็ประทับใจเขาว่าแบบในการสู้ชีวิตสู้อดทนสู้ชีวิตของเขาอะไรเงี้ย ค่ะ
กิจกรรมวะ
กิจกรรม
ส่วนใหญ่ช้อปปิ้ง เป็นกิจกรรมไหม
เอ่อ
ช้อปปิ้งเนาะ
อืม
เออช้อปปิ้งกันไปเที่ยวอะ
หรือไปไปเที่ยว
เที่ยวไปเที่ยวบ่อย
แบบตอนที่ยังไม่มีโควิดนะคะก็ไปเที่ยวเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขับรถไปเที่ยวแบบไปเช่า
อืม ขับรถเที่ยวในเมืองนอกอืม
ค่ะขับรถที่เมืองนอกอะไรเงี้ยก็คือแบบเป็นกิจกรรมที่แบบสบายๆค่ะค่ะเป็นครอบครัวไปกับเขาอะไรเงี้ยก็ คำสอนของแม่ ก็สอนเขาว่าแบบถ้าเรายิ่งแบบเติบโตขึ้นอ่ะเราจะแบบอาจจะแบบอ่อนน้อมถ่อมตนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบรวงข้าวที่แบบเวลามันท้องแก่มันก็จะแบบโน้มตัวลงมาอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบอยากให้เขาเป็นตรงนั้นนะคะใช่ค่ะ
พออ่อนน้อมถ่อมตนไม่ว่าแบบใช้ได้กับทุกยุคทุกสมัยไม่ว่าตำแหน่งเรื่องงานเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เขาแบบเหมือนตอนไปออสเตรเลียเขาก็ปล่อยทิ้งไว้ไงแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเลี้ยงแบบลูกปลาวาฬนะเพราะว่าปลาวาฬเนี่ยมันจะไปไข่ไปทิ้งลูกไม่ใช่ไข่สิไปทิ้งลูกเอาไว้แล้วก็เดี๋ยวลูกว่ายน้ำกลับมาหาแม่อะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบวันหนึ่งที่แบบเราจะเก่งขึ้นแล้วก็กลับมาหาแม่อะไรเงี้ยตอนที่เขาแบบทิ้งเอาไว้ที่ออสเตรเลียนะ <laughs>
เป็นเหมือนใช่
ทิ้งไว้นาน
พอเขาคลอดลูกมาคือแบบเขาจะเอาไปปล่อยไว้คือแบบเขาจะไปทิ้งไว้อะไรเงี้ยกลางทะเลพอเสร็จวันหนึ่งอ่ะเขาก็จะแบบให้ลูกหากินได้แล้วก็แบบ เขาก็จะกลับมาเขาจะว่ายมาเจอกันแล้วก็จะจดจำกันได้
อืม
เลี้ยงลูกเหมือนปลาวาฬ ก็เลยคิดว่า
แต่ลูกกลับมากลายเป็นปลาฉลาม
<laughs> บอกว่าทำไม
กลายพันธุ์
ใช่ แบบคือแม่แบบเหมือนเลี้ยงลูกคนเดียวนะอะไรเงี้ยแม่เลี้ยงเดี่ยวอะไรเงี้ยก็แบบต้องอย่างนี้ค่ะถ้าวันหนึ่งถ้าเราไม่อยู่บนโลกนี้อ่ะเขาก็จะ ไม่มีใครต้องให้เขาเข้มแข็งด้วยอย่างเงี้ย
คือนึกถึงเขาแหละว่าแบบเขาส่งมาเขาแบบ อยากให้เราประสบความสำเร็จในคือด้วยความที่มหาลัยในเมืองไทยก็ดีระดับหนึ่งใช่ไหมคะแต่ว่าพอเราไปที่นู่นเนี่ยมันเป็นมหาลัยระดับโลกที่แบบ top 20 ของโลกเขาก็คงอยากให้เราแบบได้เรียนในที่ดีๆเราก็รู้สึกว่าเราต้องทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเรารู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรถ้าอยู่เมืองนอกนะถ้าตอนอยู่เมืองนอกเทียบกับเหมือนเราเป็นคนเอเชียไงแล้วคนฝรั่งมันก็เขาไม่ได้ไม่ใช่คำว่านั้นแบบดูถูกนิดหน่อยถ้าเกิดเราเรียนไม่เก่งหรือเราพูดอะไรไม่ได้สักอย่างเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเรียนให้เก่งมากๆเพื่อที่เราจะแบบ มีเพื่อนด้วยแล้วคนก็จะรู้สึกว่าเอ้ยคนเอเชียมันเก่งนะมันไม่ได้แบบตอบไม่ได้เพราะว่าในห้องในคลาสเนี่ยเขาแบบค่อนข้าง strict เวลาแบบถามอะไรเงี้ยตอบไม่ได้คือฝรั่งจะแบบ อ้าวอะไรเงี้ยค่ะใช่เราก็เลยรู้สึกว่า push เราจากตรงนั้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะให้เราต้องแบบใฝ่รู้ตลอด
เขาเป็นคนชอบแบบใฝ่รู้อะค่ะเรียนเขาจะเรียนพิเศษมีอะไรก็แม่หนูต้องเรียนพิเศษนะแม่หนูต้องเรียนพิเศษนะอะไรเงี้ย
ขอตลอด
ขอ <chuckles> ขอเรียนตลอดค่ะ ค่ะคือเขาขยันตรงนี้คืออ่ะเรียนเรียนเรียนอะไรก็ไม่ได้คิดว่าคือคาดหวังว่าลูกจะต้องเรียนเก่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาอะชอบเรียนพิเศษมากๆค่ะค่ะ
อืมก็ภูมิใจในตัวเขาแหละเขาแบบเป็นผู้หญิงเก่งแล้วเราก็เห็นเขาเป็นไอดอลจริงๆซึ่งเขารู้แหละแล้วก็เราก็พยายามจะมีธุรกิจของตัวเองเพื่อเราก็ไม่อยากรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นเด็กที่โอเคพื้นฐานที่บ้านดีก็เลยทำที่บ้านต่อไปหรือว่าใช้ชีวิตแบบ นึกออกไหมคะตามสไตล์แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยพอเราเห็นเขาเป็น role model เป็นไอดอลเราก็รู้สึกว่าเราจะต้องมีบริษัทหรือว่าทีมตัวเองให้เป็นผู้หญิงที่เก่งขึ้นมาด้วยไม่ใช่เก่งแค่เรื่องเรียนแต่เก่งในชีวิตจริงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เป็นห่วงเรื่องสุขภาพเขาค่ะเรื่องสุขภาพหรือว่าคิดมากอะไรเงี้ยตรงนี้ค่ะ
อืมๆเป็นคนเครียด
แต่จึงเครียด ตรงนี้อยากให้เขาแบบเออแบบดูแลสุขภาพตัวเองเยอะๆอะไรเงี้ยลูก
อืม
ไม่ต้องเครียดมากอะไรเงี้ย
ก็คือไม่ให้ทำงานนั่นแหละนั่นแหละโกวนมาเรื่องเดิม
ให้ทำแต่แบบไม่ต้องไปเครียดกับมันมากอะไรเงี้ย
<chuckles> อืม
คืออะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดอะไรเงี้ยค่ะใช่
ใช่คือหนูเป็นคนแบบสุดโต่งไงแบบทำอะไรก็คือ
ค่ะใช่ทำอะไรให้ดีอะไรเงี้ยใช่
hyper
ไม่อยากให้เครียดมากอะลูกดูแลสุขภาพตัวเองไงเพราะว่า
ครับ
มีเงินแค่ไหนถ้าสุขภาพไม่ดีอะก็แค่นั้น
เอามาคืนไม่ได้
ใช่ค่ะ
อย่าพูดในวันที่ไม่มีเขาอยู่เรารู้สึกอย่างนั้นเรารู้สึกว่าใช้ชีวิตให้เหมือนเขาอยู่กับเราเป็นวันสุดท้ายตลอดเวลาเรารู้สึกว่าเรามีแม่คนเดียวไม่ใครก็มีแม่คนเดียวต่อให้เป็น single mom หรือครอบครัวที่มี2คนมีแม่คนเดียวฉะนั้นให้ความรักกันมากๆเพราะว่าวันที่เขาไม่อยู่เราจะเป็นคนที่ทุกข์ทรมานที่สุดและอยู่ด้วยความทำไมวันนั้นไม่ทำแบบนี้ทำไมวันนั้นไม่บอกรักเขาอย่าใช้ชีวิตแบบนั้น
มันก็รู้สึกอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเออแบบเหมือนมันได้ใกล้ชิดลูกตลอดเวลาอะไรเงี้ยคือบอกทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยก็แบบดีกว่าเราไม่บอกเหมือนที่เขาบอกอะค่ะว่าเหมือนน้องศิตาบอกว่าอย่าไปพูดจนวันที่มันสายเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือบอกทุกวันนะคะไม่จะเป็นวันแม่หรือวันอะไรก็ไม่จำเป็นต้องบอกวันแม่บอกทุกวันเลยค่ะที่เรารู้สึกอยากจะบอกอะค่ะ
อืม ใช่